Vanilla Ice ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ผมชอบมากตอนเด็ก
ที่ปอบอกเมื่อกี้
แต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยน้องพัดไม่รู้จัก Vanilla Ice เลย
พี่ปอบอกว่าตอนพี่ปอเด็กเลยนะครับ
มอะไรตอนนั้นมสามได้มั้งเพลงเนี้ย
ผมยังไม่เกิดเลยอะพี่ปอ
ล่าสุดเนี่ยนะครับก็ถูกจับข้อหาขโมยของครับ นี่
Vanilla Ice
ไม่รู้จักเพลงนี้เหรอจึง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 
ไม่รู้จักจริง
Burglary and
Vanilla Ice นะฮะ
ครับ
ถูกตำรวจในเมืองพาล์มบีชเคาน์ตี้นะ
stealing furniture,
ครับในฟลอริดาเนี่ยจับ
heater,
กลุ่ม
bicycles, and other stuff from a vacant home in Florida.
หลัง จากอดีตแรปเปอร์ชื่อดังเจ้าของเพลงฮิตในช่วง
Lantana Police tells T M Z it's all connected to Ice's T V
ยุค เก้าสิบ อย่าง Ice Ice Baby นี่นะ ครับ ได้แอบเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งที่กำลังถูกระหว่างการขายทอด
Ice Project. Ice was renovating a nearby home and allegedly thought it was a good idea to go to the abandoned place and take the items in question.
ตลาดอยู่ เข้าไปขโมยของ ที่บ้านหลังนี้ซึ่งบ้าน หลังนี้เนี่ยนะฮะ ถูกทิ้ง ให้ร้างมานานแล้วล่ะแล้วก็อยู่ข้างๆบ้านของ Vanilla Ice เนี่ยเป็นเวลา
Apparently, even though the house was empty, the rightful owner had a problem with someone jacking his belongings,
นานแล้วนะ ครับตอนนี้ Vanilla Ice เนี่ยอายุ สี่สิบเจ็ด ปี เขาเลยตัดสินใจ
thus the burglary charge.
เลยครับบุกรุกเข้าไปในบ้าน
The cops got a search warrant, ICE cooperated, and police recovered some of the items.
เพื่อขโมยเฟอร์นิเจอร์ครับ ตำรวจเข้าไปในบ้านของ Vanilla Ice นะครับเพื่อหาหลักฐานสิ่งที่เจอเจออะไรบ้างล่ะเฟอร์นิเจอร์ เครื่องทำน้ำอุ่นในสระว่ายน้ำอุปกรณ์ตกแต่งบ้านนะครับหลังจากที่ Vanilla Ice เนี่ยได้แอบเข้าไปขโมยหลายชิ้นด้วยกันครับนอกจากนี้นะครับยังพบจักรยานที่ถูกขโมยไปนะฮะส่งผลให้ตอนนี้ Vanilla Ice นะครับที่มีชื่อจริงว่าโรเบิร์ตแวนวิงเคิลนะครับถูกตั้งข้อหาลักลอบบ้านผู้ลักลอบเข้าไปในบ้านผู้อื่นแล้วขโมยของโดยไม่ได้รับอนุญาตขึ้นศาล
It's all connected to Ice's T V show, The Vanilla Ice Project.
แน่นอนต้อง รอครับ
Ice was renovating a nearby home and allegedly thought
มันเขาคิดว่ามันไม่มีคนมาอยู่แล้วไง
ใช
ขอ่ยืมหน่อยแล้วกัน
<laughs> โอเค
ครับ
เดี๋ยวเราเบรกกันสักครู่วันนี้เวลาเหลือน้อยนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้ากับ
ใช่ครับ
Inside High So ครับ